ถ้าคุณรู้สึกชีวิตมืดมน ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หาทางออกไม่ได้ ลองมาที่นี่ วัดอาคมสิทธาภรณ์อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราที่ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์และพิธีขอขมากรรม จุดเด่นของวัดนี้คือองค์หลวงพ่อรวยทันใจ พระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาทสูงถึง 18 เมตร เป็นพระประธานในอุโบสถที่สูงที่สุดในโลก เชื่อกันว่าใครได้มาขอพรจะร่ำรวยสมชื่อรวยทันใจ และเมื่อเดินขึ้นมาถึงจุดสูงสุด คุณจะได้พบกับวิวทิวทัศน์แม่น้ำบางปะกง และท้องนาอันกว้างใหญ่สุดสายตา และหนึ่งในพิธีสำคัญของที่นี่ คือพิธีล้างเท้าองค์พระประธาน เพื่อขอขมากรรมต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ทุกสิ่งที่ร้ายๆคลายลง กลายเป็นมงคลแก่ชีวิต จากนั้นพระอาจารย์ประหลัดคณาธิปเจ้าอาวาสจะทำพิธีเจิมมือนำโชค พร้อมสวดคาถาเงินล้าน เสริมดวง เปิดทางให้การเงิน การงานรุ่งเรือง หลังจากเจิมมือเสร็จอย่าลืมแวะลงไปที่วังบาดาลแห่งปู่ภุชงค์นาคราช และย่าทองคำศรีปางตาละเทวี ที่ถูกจำลองไว้อย่างงดงาม ให้ผู้ศรัทธาได้มากราบสักการะ ขอพรเรื่องโชคลาภและการปกป้องคุ้มครอง ที่นี่จึงไม่ใช่แค่การทำบุญ แต่เป็นการเติมพลังใจ และสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์ที่ยากจะหาได้จากที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นพิธีขอขมากรรม เจิมมือเปิดดวง หรือขอพรต่อวังบาดาล วัดอาคมสิทธาภรณ์คือสถานที่ที่สายมูต้องมาด้วยแรงศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ที่รอให้คุณมาสัมผัสด้วยตัวเอง